อยากจะบอกต่อท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราดีสุขภาพเราดี หน้าตาเราดูดีขนาดนี้ ผมบอกเลยครับว่าผมทานจริงถึงอยากจะบอกต่อครับ
การเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว
ประทับใจมากครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ เคโอ นี่มีคุณภาพดีจริงๆครับ กินแล้วก็ ดีมากครับ
ก่อนทานค่ะคุณป้ามีอาการเป็นยังไงคะ
ตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเหวี่ยง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัว
ค่ะ
ล้าวไปทั้งหัวเลย แล้วก็ หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
แล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้าเช้าเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย เพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน เริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะ
อ่า
การเผาผลาญพลังงานก็น้อยลง
ค่ะ
ไขมันตกค้างก็เลยเยอะ ทีนี้อาการมันก็เลย
อืม
บ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะ แล้วก็
แล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำขยายหลอดเลือดให้3 ครั้งแล้ว
ค่ะ
สุดท้ายก็มาเจอเนี่ย ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกินแผงแรกก็ดีขึ้น
ค่ะ แล้วทำไมคุณป้าถึงมั่นใจว่า เคโอ จะช่วยอาการคุณป้าได้ล่ะคะ
เพราะว่าเราเป็นทั้งหัวใจด้วย แล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุ
ค่ะ
27
ค่ะ
ทีนี้ก็ไปหาสารที่บำรุงหัวใจด้วยดูแลหัวใจด้วย แต่ใน
ค่ะ
เคโอ เนี่ยมีครบเลย
ค่ะโอ้เรียกได้ว่านะคะคุณป้านี่ศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะว่าส่วนประกอบใน
ใช่เพราะว่า
เคโอ เนี่ยจะช่วยให้อาการคุณป้าดีขึ้น
ค่ะ มันดูแลทั้งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมอง เพราะว่าทุกหัวใจกับสมองมันทำงานเกี่ยวเนื่องกันแผงหนึ่ง
เพียงวันละ1เม็ดก่อนนอน1แผงมีกี่เม็ดคะ
10 เม็ด
10 เม็ด10 เม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้น ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลย
โ
ลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
อ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าแค่10 เม็ดเท่านั้นนะคะลืมไปเลยว่าเคยเวียนหัว
ลืมเลยว่า เลยลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจแล้วก็
อ๋อค่ะ
ปวดหัว
และอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หาย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
เลย ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วมั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เคโอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะ
มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ เคโอ สัก10 คะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม10เลยอะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันทานเองเห็นผลจริง
เต็ม 10 เลยค่ะ
เคโอ ช่วยได้
ช่วยได้
ถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ เคโอ มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ เงินแค่1,000 กว่าบาทนะแลกชีวิตทั้งชีวิตนะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไหร่ก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดกี่ละ
เรียกได้ว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เงิน
ต้องใช้เงินหมดเลย
นะคะแต่ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ยเราต้องใช้เงินมากกว่าในการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกใช่ไหมคะ
โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย ใช่ มันเทียบกันไม่ได้เลยกับเงิน 1,000 กว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
ใช่ พอเป็นขึ้นไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
มีเงินในธนาคารตายก็เอาไปไม่ได้ แต่ถ้าเราอยู่อย่างสุขภาพที่ดีเงินไม่มีช่างมันเถอะ
ที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว เคโอ ค่ะคุณพ่อมีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันได
ค่ะ
ไปหาหมอมาสามคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้าน ก็มีอาการเวียน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหมุนเลยครับ เวียนหัวมาก
ค่ะ ก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะ
นั่นน่ะ
แล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะดีใช่ไหมคะ
ประทับใจมาก
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ นี้ดีมากครับ
ค่ะ
ถ้าทุกท่านเป็นอาการเหมือนผม
อือฮึ
ก็ให้กินเคโอนะครับ
ค่ะ
รับรองว่าสุขภาพของท่านร่างกายแข็งแรง
คุณพ่อมีโรคประจำตัวไหมคะ
เป็นโรค ความดันครับ
โรคความดันนะคะ คุณพ่ออายุ 78 ปีแน่นอนนะคะ ย่อมมีโรคความดันเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว แต่ว่าทานผลิตภัณฑ์ KO ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีทานได้ปลอดภัยนะคุณพ่อนะ
ทานได้ปลอดภัย
ค่ะ คุณพ่อมั่นใจว่าอายุขนาดคุณพ่อก็ทานได้นะคะ ใครที่มีปัญหาปวดหัวนะคะ หรือว่าบ้านหมุนเหมือนคุณพ่อเนี่ยทานเลยใช่ไหมคะ
ทานได้เลยครับ
ทานได้เลยใช่ไหมคะ ถ้ามีคะแนนให้ตัว KO สัก 10 คะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยนะครับ
โอ้โห มี 10 ให้100นะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดหัวนะคะ บ้านหมุนนะคะ เดินไม่ได้นะคะ ทานผลิตภัณฑ์ KO สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นตั้งแต่ประมาณเม็ดที่เท่าไหร่คะคุณพ่อ
ตั้งแต่10 เม็ด
ประมาณ 10 เม็ดก็คือประมาณ 5 วันนะคะ
ประมาณ 10 เม็ดก็
5 วันอาการดีขึ้นมากเดินได้เดินเหินได้คล่องเลยใช่ไหมคะ
มา5 วัน อาการดีขึ้นมากปกติ
ก็คือไม่เวียนหัวแล้ว
เดินคล่องไม่มีอาการมึนหัวเวียนหัว
ค่ะ เห็นบอกว่าละ
อาการก็ปกติทำงานได้
ค่ะ ทำงานได้ปกตินะ
ทำได้ตามปกติ
ประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ
ประทับใจมากครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ เคโอ นี่มีคุณภาพดีจริงๆครับ กินแล้วก็ ดีมากครับ
ก่อนที่พี่อ้อยจะทาน KO ค่ะ พี่อ้อยมีอาการยังไงบ้างคะ
มีอาการเวียนหัวแล้วก็บ้านหมุน
แล้วตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะพอเวียนหัวบ้านหมุนแล้วอะ
คือทำอะไรไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้เลย
นอนก็นอนนอนจะไม่ได้คือต้องพิงข้างหลังค่ะนอน
เหมือนนั่งนอนเอานั่งหลับนะคะ
นั่งหลับ ใช่จะนอนลงไปก็บ้านหมุน
อ๋อคือนอนไปบ้านหมุนเลย
เดินก็ไม่ได้คือหัวนี่จะสะเทือนไปหมดเลย
แล้วปกติพี่อ้อยทำอาชีพอะไรคะ
คือค้าขายอยู่บ้านปกติเนี่ยค่ะ
อ๋อแสดงว่าถ้าเป็นก็คือทำค้าขายไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
ก็ต้องหยุดเลยนะคะทำให้เสียโอกาสในการค้าขายเนาะเสียรายได้ไปเลยวันนั้น
หยุด ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทาน KO ไปกี่วันคะที่อาการเริ่มดีขึ้น
สองกล่องค่ะ
2 กล่องโอ้ทานไปแค่2กล่องเองนะคะอาการที่เวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยก็หายไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจะเริ่มดีตั้งแต่1กล่องแรก
ใช่ค่ะ
ใครที่ทานอาหารที่เป็นของทอดของผัดนะคะใช้น้ำมันเยอะของมันเนาะเป็นประจำนะคะก็ต้องคอยดูแลสุขภาพด้วยนะคะไม่งั้นก็จะมีอาการคล้ายๆพี่อ้อยเลยนะคะพี่อ้อยมั่นใจไหมคะว่าที่หายเนี่ยที่อาการบ้านหมุนเวียนหัววูบบ่อยของพี่อ้อยอ่ะหายเพราะผลิตภัณฑ์ KO
มั่นใจค่ะ
มั่นใจเลยนะคะแล้วถ้ามีคะแนนอยู่10คะแนนเนี่ยพี่อ้อยให้
ค่ะ
KO กี่คะแนนดีคะ
10คะแนนเลยค่ะ
ให้เต็ม10ไปเลยนะคะ
ฉันเป็นเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดสูง
ค่ะ แล้วช่วงที่ไขมันมันขึ้นหรือว่ามีอาการเนี่ยค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันทรมานยังไง มันมีอาการยังไงอะค่ะ
เบาหวานก็ขึ้น แล้วมันมีอาการมึนหัว
ค่ะ
ชาตามนิ้วมือ แล้วชาตามร่างกายเรา
ค่ะ แล้วหลังทานผลิตภัณฑ์ เค.O อะค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นมาก
ค่ะ
เบาตัวแล้วชาตามมือก็หายไป
ค่ะ อืมค่ะ
และอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วย
ค่ะ โหหายไปเลยใช่ไหมคะ แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ประมาณกี่เม็ดคะ
ตั้งแต่กินได้หนึ่งแผง
1แผงนี่คือประมาณ10เม็ดนะคะเรียกได้ว่านะคะทานเช้า1เย็น1หลังอาหารดีขึ้นนะคะ เพียงแค่10เม็ด1แผงก็คือประมาณ5วันเท่านั้นเองนะคะ 5 วัน
จะสัมผัสได้เลย
จ้ะเป็นยังไงบ้างคะอาการมึนหัวนี่คือหายไปเลย
มันหายไปเลย
อืมค่ะสุดยอดเลยนะคะ
ก็คือกินควบกับยาหมอนะคะ
อืมค่ะทำไมถึงทานยาหมอคะมีโรคประจำตัวใช่ไหมคะ
โรคประจำตัวคือเบาหวานความดัน แล้วก็ไขมันอุดตันในเส้นเลือด
โอ้เป็นหลายโรคนะคะแต่ว่า
สามโรคมา <laughs> สามโรคมาพร้อมกัน
ค่ะ
อาการมันก็หนักเนาะ
ค่ะวันนี้นะคะใครที่มีอาการมึนหัวมีอาการบ้านหมุนนะคะคอเลสเตอรอลสูงนะคะที่มีภาวะกับโรคเลือดนะคะท่านใดที่อยู่นะคะก็มั่นใจได้เลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ เค.O นะคะจะช่วยในเรื่องนะคะโรคบ้านหมุนนะคะไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะจะช่วยให้ท่านนะคะได้สุขภาพกลับคืนมาแน่นอนถ้ามีคะแนนให้ เค.O เต็ม10คุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยเลยค่ะเค.O
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่านะคะคะแนนเต็ม10ให้100นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆ
เยี่ยมมาก
ก่อนที่คุณพ่อจะทาน เค.O อะคุณพ่อมีอาการยังไง
ก็มันจะมีวิงเวียนเหมือนกับคนเมา
อืม
ก็พลานอนมันก็ จะเหมือนกับบ้านมันก็จะหมุนรถก็จะหมุนอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วคราวนี้ก็ พอลุกนั่งขึ้นมามันก็ปกติถ้านอนมัน
ค่ะ
ก็เหมือนกับบ้านหมุน
อืม
มันเหมือนคนเมาอะ
ค่ะเห็นคุณพ่อเคยบอกว่าเคยวูบด้วยใช่ไหม
ใช่ครับคล้ายๆขับรถไปเหมือนกับจะวูบลง
อืม อ๋ออันตรายมากเลย
ครับ
ค่ะ
คราวนี้ก็เหมือนเลยก็ต้อง ถ้ามันจะวูบเราก็ ต้องพักถ้าไม่พักก็กลัวอะไรเงี้ย
ต้องพัก จ้ะใช่หลังจากที่คุณพ่อทาน เค.O ไปอะค่ะ5-10วันเนี่ยคุณพ่อมีผลลัพธ์ยังไงบ้าง
ก็ ก็มันก็ดูสังเกตดูตัวเองแล้วรู้สึกว่าเออเรานอนลงไปเอ๊ะมันไม่มีวิงเวียนขึ้นมามันก็รู้สึกว่ามันจะปรับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ ค่ะ
เลยก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่วิงเวียนละ
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะค่ะก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยก็ไม่เป็นแล้ว
ครับ ไม่เป็นแล้วครับเดี๋ยวนี้ปกติ
อ๋อทานไปเพียงแค่ไม่ถึงกล่องเลยนะคะคุณพ่อ
ใช่ใช่ครับ
ใครนะคะที่มีอาการเหมือนของคุณพ่อนะคะเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะก็สามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ เค.O นะคะตัวนี้ไปทานได้เลยบ้านหมุนเวียนหัววูบบ่อยเนี่ยเป็นสัญญาณอันตรายของโรคหลอดเลือดตีบได้ใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่ใช่ครับผมโรคอย่างนี้มันเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นวันไหน
อาใช่
บางทีเราอยู่เฉยๆมันก็เป็นได้นะครับผม
แล้วยิ่งขับรถด้วยรับส่งนักเรียนนะคะก็อันตรายมากๆเลยนะคะ
ใครดูอยู่ก็ ก็ลองดูนะครับไม่เชื่อก็ให้ลองดูด้วยตัวเอง ว่ามันจะเป็นยังไงก็ให้ลองดูทานดูก่อน
ค่ะ
ถ้าคนอื่นมาบอกอย่างนั้นอย่างนี้อย่าไปเชื่อให้ลองดูได้ด้วยตัวเองนะครับ
จ้ะสำหรับใครนะคะที่มีอาการเหมือนของคุณพ่อนะคะ บ้านหมุนเวียนหัววูบบ่อยนะคะ ผลิตภัณฑ์ เค.O ช่วยได้เลย สนใจสั่งซื้อโทรมาติดต่อพัดตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ใครที่มีอาการนี้นะคะ อย่าปล่อยให้สายเกินแก้รีบโทรมากันเลยนะคะ เค.O ดีจริงๆ
เคโอดีจริงๆ
ผมเจ็บมาเยอะ สมจิตจงจอหอ เคโอ ดีท็อกเลือด
สวัสดีครับผมสมจิตจงจอหอนะครับเป็นอดีตนักมวยนะครับเหรียญทองโอลิมปิกเกมที่ประเทศจีนนะครับหรือว่ากรุงปักกิ่งและตอนนี้ก็หลักๆก็คือรับราชการนะครับเป็นพันโทด็อกเตอร์สมจิตจงจอหอครับอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพไทยครับและตอนนี้สิ่งที่ทำอยู่ก็คือถ่ายละครด้วยนะฮะเป็นพิธีกรด้วยเป็น commentator ไปหลายๆรายการทางช่องทีวีนะครับตื่นเช้ามาเนี่ยมันไม่สดชื่นครับมันเหมือนคนนอนถึงว่านอนน้อยก็ตื่นมามันนอนไม่เต็มอิ่มอ่ะ มันรู้สึกว่าตื่นมาเพลียๆเราก็ไม่เป็นไรมันก็ถึงกองถ่ายก็กินข้าวกินอะไรกินอาหารเสริมว่ามันไปก็ยังไม่ดีขึ้นก็บอกว่าเลือดสำคัญมากครับท่านผู้ชมเลือดเนี่ยจะนำสารอาหารต่างๆเข้าสู่ร่างกายของเราเมื่อเลือดเราหนืดปุ๊บเนี่ยสารอาหารต่างๆนั้นก็จะเข้าสู่ร่างกายเราน้อยก็อาจจะเกิดภาวะของโรคหัวใจนะครับบางคนพออยู่นานๆก็อาจจะเป็นเบาหวานความดันโรคต่างๆที่นิยม 7-8 โรคก็ตามมาผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องศึกษาหาสิ่งที่ทดแทนในร่างกายอย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมไป search อินเทอร์เน็ตครับเพราะว่าทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่าความรู้อยู่ในโทรศัพท์เรานี่แหละครับไป search อินเทอร์เน็ตปุ๊บก็เลยมาเจอ เค.O นี่นะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะครับเพราะนั้นก็เลยมั่นใจก็ลองทานดูครับทานวันละ1เม็ดครับตอนเช้าใครสะดวกตอนไหนก็ทานตอนนั้นแต่ผมสะดวกตอนเช้าเพราะว่าทานอาหารเช้าเสร็จปุ๊บอาหารตอนเช้าที่สำคัญมากมันจะไปเลี้ยงสมองเราก็ทาน ผลิตภัณฑ์นี้ไป1เม็ดครับทานมาอยู่ระยะหนึ่งรู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยหน้ามืดหรือว่าเคยเพลียเคยไม่สบายเงี้ยดีขึ้นนะครับพอไปหาหมอวันหลังหมอบอกเอ้ยไปทำอะไรมาร่างกายดีขึ้นเลือดเนี่ยดีขึ้นเลือดไม่หนืดที่สำคัญก็คือผมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ เค.O นี่ครับเราต้องศึกษาให้ดีก่อนว่า ของจริงไหมของดีไหมแล้วเราได้ทดลองใช้ด้วยตัวเองเมื่อทดลองใช้แล้วเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเราเราก็อยากจะบอกต่อท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราดีสุขภาพเราดีหน้าตาเราดูดีขนาดนี้ผมบอกเลยครับว่าผมทานจริงถึงอยากจะบอกต่อครับ